สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัติมาชัยมอย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสอง เลขที่สิบเจ็ดค่ะ วันนี้เกดจะมาแยกสารเนื้อผสมกันค่ะ โดยการใช้วิธีการกรอง
Okay.
วิธีการกรองนี้ อุปกรณ์ก็จะมี หนึ่ง คือกรวย สอง ผ้าที่มีรูพุนค่ะ ซึ่งการกรองนี้จะใช้สารเนื้อผสมเทลงไปเพื่อให้อนุภาคที่เป็นของแข็งที่ใหญ่กว่ารูพุนนั้นค้างอยู่บนผ้ากรองค่ะ ส่วนของเหลวที่เล็กกว่ารูพุนหรือมีขนาดที่น้อยหรือเล็กกว่ารูพุนนี้จะลงมาข้างล่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
Okay.
หลังการทดลองเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
Wow.
ซึ่งเราสังเกตได้ว่าอันนี้ก็คือของแข็ง ซึ่งของแข็งอันนี้จะใหญ่กว่ารูพุนของผ้าที่เราใช้กรอง ส่วนของเหลวอันนี้ก็คือสารที่เล็กกว่ารูพุนของผ้ากรองค่ะ ก็จะได้เป็นของเหลวก็คือน้ำ ของแข็งก็จะมีหิน ทราย และก็ใบไม้ค่ะ
Okay.
หลังจากการทดลองแล้ว สิ่งที่แยกได้ก็จะมี หนึ่ง ใบไม้ที่เป็นของแข็งค่ะ สอง ก้อนหินหรือกรวดที่เป็นของแข็งค่ะ สาม ทรายที่เป็นของแข็งค่ะ สี่ น้ำที่เป็นของเหลวค่ะ การทดลองนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
Yahoo!